จังหวัดนราธิวาสครับได้มีการจัดมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพลินวันวาน at อ่างเก็บน้ำใกล้บ้านกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ กิจกรรมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับจัดขึ้นนะครับที่บริเวณอ่างเก็บน้ำพิกุลทองในพื้นที่ตำบลกะลุวอ และตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับโดยมีนายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพลินวันวาน at อ่างเก็บน้ำใกล้บ้านฉัน ซึ่งได้มีการกำหนดจัดขึ้นนะครับในวันที่ 4-5 สิงหาคมนี้ครับ โดยมีนายสังคมก่อเกิดปลัดจังหวัดนราธิวาส นายรุษดีปูริยาครับ นายอำเภอเมืองนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วม โดยกิจกรรมดังกล่าวครับ มีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการตั้งแคมป์นะครับในการนอนพักนะครับ รถบ้านเคลื่อนที่การจำหน่ายสินค้าอาหารเครื่องดื่ม และก็มีการแสดงดนตรีโฟล์กซองครับ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวนะครับ หากคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับสำหรับเหล่าบรรดาแคมปิ้งที่ชื่นชอบนะครับวิถีธรรมชาติครับ